มากันที่เรื่องราวของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
อา
มันคือการโกหก
โกหก April Fool's Day
วันแห่งการโกหก
เออ
จริงๆแล้วคือการโกหกไม่ดี
ใช
ไม่ดีอยู่แล้ว
่
แต่ว่ามันเป็นการเล่นสนุกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเรื่องราวบานปลายไม่ใช่แค่การเล่นสนุกแล้วนะคะ
อาเล่นมุก
เป็นเรื่องราวของสายการบินนั่นเองค่ะ ไทยเวียดเจ็ตนะคะ ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการเล่นกระแสวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นวันโกหก แล้วทางสายการบินก็มีการเล่นมุกนะคะ
ค่ะ
คือเส้นทางใหม่ที่มีการเปิดให้บริการคือน่านมิวนิกเริ่มต้นเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันสิบ บาท พร้อมทั้งมีการติดแฮชแท็ก April Fool's Day ไว้ในช่วงท้ายของภาพ ต่อมาทวิตเตอร์ดังกล่าวก็มีคนมาแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานก็มีการลบทวิตเตอร์นั้นออกไป ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ สาม เมษายนนะคะ ทางบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ให้กับสายการบิน นั่นก็คือ วิวาลดี้ Integrated Public Relation ค่ะ ในฐานะผู้ให้บริการประชาสัมพันธ์ประจำของสายการบินเวียดเจ็ตเลย ได้มีการโพสต์คำชี้แจงผ่านทาง Facebook ของทางบริษัทนะคะว่าทางบริษัทไม่ได้เป็นผู้ผลิตเนื้อหาทวิตเตอร์ดังกล่าวของสายการบิน
ค่ะ
เนื่องจากขอบเขตการทำงานของบริษัทตามสัญญาจ้างรับผิดชอบเฉพาะการส่งข่าวต่อประชาสัมพันธ์ให้แก่สื่อมวลชนโดยตรงเท่านั้น และไม่ได้รับการครอบคลุมถึงการผลิตเนื้อหาสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลออนไลน์แต่อย่างใด ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะที่บริษัทเนี่ย ก็พบว่ามีผู้มาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับบริษัท ซึ่งมีลักษณะในการหมิ่นประมาท ส่งผลให้บริษัทได้รับความเสียหายทางชื่อเสียงภาพลักษณ์อันดีขององค์กร
ค่ะ
ทางนี้บริษัทจึงขอประกาศให้ทราบว่ามีความจำเป็นจะต้องดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด โดยไม่มีการประนีประนอมความใดๆ ทั้งสิ้นต่อผู้ที่มีการโพสต์หรือแชร์ข้อความที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความเสียหายต่อบริษัท
อืม
ก็จากเรื่องล้อเล่นนะคะ กลายเป็นเรื่องที่มีการฟ้องร้องเออก็ต้องมาติดตามนะคะ
ค่ะ เรื่องราวใหญ่โตใช่ค่ะ
ว่าการที่เขาบอกว่ามีการฟ้องร้องนั้นเนี่ย ข้อมูลที่แชร์หรือมีการที่นำไปเผยแพร่เนี่ย มันสร้างความเสียหายขนาดไหน